ตานี้จบเดี๋ยวมันพอ
ฮะ
ตานี้จบพอ
โอเค
มันจะไปถึงไป เอา
เอา เหลือกะ
สองอัน
ทุ่งทุ่งซาฮูรา
ตุ้ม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  ตุ้มตุ้มตุ้ม
ได้ปืนแล้ว
รถไฟอยู่ไกลนี่
เออเขาเอาได้เขาเอาได้
ได้ปืนแล้ว
อยากขึ้นรถไฟให้มันเซต achievement จัง
เข้าไปได้เลยอ่ะ
รอก่อนสิ ไฟยังมาเลย
ตาวิ อุ้ย มันเจ็บเรา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันเจ็บเหมือนกันมันเจ็บมันโคมมันอยู่ อุ้ยมันมีตัวลง
อุ้ยอุ้ยมอนเพียบเลยมอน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  เต็มบนหลังคาเลยเร็วๆมอนมอนเอายัง
ฉันอยู่ที่สถานีอินฟินิตี้
เราต้องมาอยู่ในนี่อ่ะ
เออพยายามคือไข่ยืดไปก่อน ต้องอยู่ตรงห้างให้ครบเวลา
มีคนมาหา
สวย เฮ้ยมันให้เลือกปืนได้แบบคือเข้ามาก่อนเลยเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยฟื้นคืนชีพหนึ่งครั้งพร้อม อุปกรณ์ทั้งหมดเฮ้ยมอนเขาตายแล้วของเดิมเขาจะอยู่อ่ะ
มันมาบนหลังคา
มอนมีตั๋วอยู่ตรงรถไฟ
ของอยู่นี่
ตวี โอ้โหของโคตรดี
ไอ้รถไฟจะมา
เอายิงไว้เขายิงสกัดไว้ เรายิงสกัดไว้ ด้านบนด้านบน มันมีตัวลงบนหลังคา
แตก
หลังเข้ามอน
โอ้โหโจ เหี้ยยังเยอะ เอ้ยเกิดไหม
พอเกิดใหม่ได้ ไปตีอื่นเลยไปตีวงเลยม่อนไปวงเลย
มีปืนอยู่แล้วตัว อ๋อของมาหายกันเนาะ
กายบอกไปตะกี้แล้วไง
ลืม
ขอของหน่อย
ไปอยู่ตรงเขื่อนเนี่ยแหละ อยู่ด้านบนเขื่อนแมปเลย เฮ้ย ซองยาวแพ้ปืนกล ซองยาวแพ้ปืนกลว่ะโอ้โห
ไปชุบใกล้วงหรือว่าจะไปชุบตรงไหน
เออชุบตังหันแหละ ตรงไปเลย มอนสไนป์มีตัวจะสไนป์ด้านบนเขื่อนไปชุบก่อนมาดีกะ มันมีเปื่อนมันอยู่นะระวังด้วย
อุ้ย
มดอ่ะ บาปาซากาดา ลัดคอไปลัดคอไป โอ้ยบ้านแอล หลังเข้า
เพราะตั้งไอ้โป๊ะตัง
ตะเนว ตะเนว
ได้ปืนแล้ว
โอ้ยมันจะต่อยไอ้มันจะต่อยไอ้
โหดหรอก
โอ้ยยิงมาโดนสักนัดเลยอะ
กี่ตัว
ตัวเดียว ไอ้มีปืนไก่อะมอน ทำไมวะ
พ่อปืนมาหันนี่ มีปืนอย่างบอกว่า
เนี่ยคิดดูในนี้
เฮ้ย เอ้า
อุ้ย มีตัวโคบว่ะ
ไอโลบอก
เออ